ค่ะหลังจากที่เราได้สร้างแบบสอบถามในฟอร์มที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างแบบสอบถามในฟอร์มที่สองต่อได้เลยนะคะ เรามาคลิกเลือกที่เมนูหน้าแรกของฟอร์มนะคะ ก็จะกลับสู่เมนูเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่เริ่มแบบฟอร์มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ ฟอร์มนี้ชื่อว่า การสร้างแบบสอบถาม และการสรุปข้อมูลด้วย Google Form นะคะ จากนั้นนะคะส่วนที่หนึ่งนะคะ ให้เราเพิ่มชื่อและรายละเอียดได้เลย แล้วพิมพ์คำว่า ส่วนที่หนึ่งข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกที่คำถามนะคะ เราจะเริ่มเริ่มรายละเอียดของข้อคำถามเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือให้ถามเกี่ยวกับเพศ เพศนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งเป็นเพศชาย แล้วก็ตัวเลือกที่สองนะคะ เป็นเพศหญิง จากนั้นนะคะ ให้คลิกเครื่องหมายนะคะ ตอบว่าจำเป็น ข้อนี้ก็คือผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยจำเป็นต้องตอบนะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มทำสำเนา ข้อที่สอง อายุ อายุมีหลายตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบหกถึงสิบแปดปี ตัวเลือกที่สองนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบปี เพิ่มตัวเลือก ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองปี เพิ่มตัวเลือกนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ปี และเพิ่มคำว่าอื่นๆ ในที่นี้หมายถึงถ้าอายุไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่เราระบุไว้นะคะ ก็ให้เพิ่มเติมหรือระบุลงไปในหัวข้ออื่นๆนะคะ ต่อมานะคะ ทำซ้ำ ข้อนี้เปลี่ยนเป็น นักศึกษาชั้นปีนะคะ ชั้นปีที่เท่าไหร่บ้าง ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้านะคะ เพิ่มตัวเลือกชั้นปีที่ห้า และอื่นๆ แต่ถ้าไม่มีอื่นๆเราสามารถลบทิ้งได้นะคะ ก็คือไปคลิกที่เครื่องหมายกากบาทเป็นการนำข้อมูลออกนะคะ ต่อมานะคะ ทำสำเนาในหัวข้อที่สี่ คณะที่สังกัด คณะครุศาสตร์ อ๋อ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ หัวข้อที่สี่เนี่ย เราอ่ะได้ ได้สร้างเอาไว้แล้วในฟอร์มที่หนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะ import หรือ นำเข้าคำถามที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ โดยไปคลิกที่เมนู เมนูลูกศรนะคะ มันจะขึ้นคำว่า นำเข้าคำถามเนาะ จากนั้นคลิกเข้าไป แล้วไปเลือกฟอร์ม แบบสอบถาม ที่เราได้สร้างเอาไว้ใน ฟอร์มแรกนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเลือก เสร็จแล้วนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ย เขาจะโชว์ให้เลือกข้อมูลนะคะ ว่าเราอาจจะเลือกหัวข้อไหน มาใส่ในแบบสอบถามที่เรากำลังสร้างอยู่นะคะ หัวข้อที่สี่นะคะ ให้เราคลิกถูก คลิกถูกแล้วเลือกที่เมนูนำเข้าคำถาม จากนั้นนะคะ ก็จะ แสดงข้อมูลที่เราได้เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันไหนที่ไม่ใช้เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็กด ปุ่มข้างล่างนะคะ ที่เป็นรูปถังขยะนะคะ กด ลบนะคะ ก็คือลบทิ้ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะคะ ในส่วนที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ส่วนที่หนึ่งเราสร้างเสร็จแล้ว เราจะสร้างในส่วนที่สองนะคะ เราก็ต้องไปแบ่ง section หรือเพิ่มส่วน คลิกที่คำว่าเพิ่มส่วน ส่วนที่สอง อ๋อ ด้านล่างมันติดลงไปด้วย แล้วก็ลากขึ้นไป ไว้ ข้างบนนะคะ สามารถจับลากขึ้นไปไว้ข้างบนได้ อ่ะ มาดูที่ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองจะเป็น รายการที่ เราต้องประเมินนะคะ เป็นระดับความพึงพอใจ ต่อการ เข้าร่วม โครงการ คำอธิบายนะคะ เราสามารถระบุไปได้ว่า มากที่สุด คือระดับ ห้า ระดับ ห้า นะคะ แปลความได้ว่า มีความพึงพอใจ มากที่สุด ต่อมาก็คือระดับที่สี่นะคะ แปลความ ได้ว่ามีความ พึงพอใจ อยู่ในระดับมากนะคะ แล้วก็ ระดับที่สาม แปลความได้ว่ามีความ พึงพอใจในระดับ ปานกลางนะคะ และ ระดับที่สอง ระดับที่สองนะคะ แปลความได้ว่า มีความ พึงพอใจในระดับ น้อยและระดับที่หนึ่ง แปลความได้ว่ามีความ พึงพอใจ ในระดับ น้อยที่สุดนะคะ อันนี้คือคำอธิบายที่เราต้องอธิบายเพิ่มเติมเนาะ จากนั้นนะคะ ให้นักศึกษานะคะเพิ่ม เครื่องหมายบวก นะคะ เราจะ เลือก เลือกรูปแบบนะคะ เป็นแบบ ตารางตัวเลือกหลายข้อนะคะ ตารางตัวเลือกหลายข้อนะคะ คลิกเข้าไป จากนั้นนะคะ คำถามเนี่ยเราพิมพ์คำว่ารายการ ในส่วนของคอลัมน์นะคะ เราก็จะ พิมพ์ คำว่ามากที่สุด มาก เพิ่มคอลัมน์นะคะ มาก แล้วก็ปานกลาง น้อย และเพิ่มคอลัมน์อีก อันนึงก็คือคำว่า น้อยที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ รายการแถวที่หนึ่งนะคะ ให้พิมพ์ หัวข้อรายการทั้งหมดหกข้อนะคะ ในแต่ละแถว ข้อที่หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ และการ อธิบาย เนื้อหาของวิทยากร มีความชัดเจน ที่เราเลือกแบบรายการนะคะ เพราะว่า เอ่อ เลือกแบบตารางตัวเลือกหลายข้อนะคะ ก็เพราะว่าเราอะมีหลายรายการอยู่ในตารางเดียวนะคะ เราก็ใช้ ใช้แบบ นี้ได้เลย ก็จะทำให้ผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเห็นภาพรวมของ เอ่อ รายการทั้งหมดนะคะ หรือถ้าเรามีหลายๆด้านเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบ่งออกมาได้ชัดเจนเลยว่า ในแต่ละด้านเนี่ยมันมีกี่ข้อนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ ระยะเวลา ใน การอบรมมีความเหมาะสม ข้อที่ห้า หลังจาก ได้รับการอบรม ท่านมีความรู้ เพิ่มขึ้น เพียงใด และ หัวข้อที่หกนะคะ สามารถนำ ความรู้ที่ได้รับ ไปประยุกต์ ใช้ในการ ปฏิบัติ งานได้ ค่ะ เมื่อเราทำครบทุกข้อแล้วนะคะ ก็ต้องมาคลิก คลิกที่คำว่าต้องมีคำตอบทุกแถว หมายความว่า ผู้ที่ตอบแบบประเมินเนี่ย เขาต้องคลิกทุกข้อนะคะ ทุกรายการที่ที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้แบ่งเพิ่มส่วน เพิ่มส่วนนะคะ ส่วนที่สามก็คือ ส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ และคลิกเครื่องหมายบวกนะคะ ไปเลือกที่คำตอบสั้น แล้วพิมพ์คำว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติม อันนี้ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องคลิกที่คำว่าจำเป็น แล้วเราก็ตกแต่งแบบสอบถามนะคะ ให้มันดูสวยงามนะคะ ปรับแต่งธีม เลือกรูปภาพนะคะ ให้เหมาะกับหัวข้อที่เรากำลังประเมินอยู่ ค่ะ เมื่อทำครบทุกข้อแล้วนะคะ เราก็จะมาดูภาพรวมนะคะ ไปที่ รูปของตาขยาย เราคลิกนะคะ คลิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็น ฟอร์มที่เราสร้างขึ้น เราก็ลองตอบคำถามดูนะคะ จากนั้นกดปุ่มถัดไป รายการข้อคำถามนะคะ จะมีหกข้อ ก็ลองคลิกไปว่า มีคำตอบอะไรที่ เกี่ยวกับการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป จากนั้นก็ใส่ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วกดปุ่มส่ง สามารถส่งคำตอบเพิ่มได้อีกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาแชร์ข้อมูล แล้วก็เอาแบบสอบถามนี้ไปให้ เพื่อนกรอกนะคะ ตอนนี้มีคำตอบแล้วหนึ่งคำตอบ ใช้วิธีการเดียวกันกับแบบฟอร์มแรกนะคะ ก็คือคลิกที่ปุ่ม เครื่องหมายของ เอ่อ กากบาทสีเขียวนะคะ แล้วก็กด ที่คำว่าสร้างนะคะ เราก็จะเห็น Google Sheet ของการตอบแบบสอบถามของชีทที่สองนะคะ จากนั้นนะคะเราจะกดแชร์นะคะ ไปที่ เครื่องหมายจุดๆๆ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน แล้วเลือกคำว่าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทุกคนที่มีลิงก์ เป็น Editor นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นนะคะ ก็ไปที่แสดงตัวอย่าง เราเอา ยู อาร์ แอล ข้างบนนะคะ คัดลอกกด คอนโทรล C แล้วไปเปิดใน คิว อาร์ Code Generator เหมือนเดิม แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ลงไป เพื่อที่จะสร้าง คิว อาร์ Code นะคะ เมื่อเมื่อเราได้ คิว อาร์ Code มาแล้ว เราก็กด Save นะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์มที่สอง เราก็กด Save แล้วเราก็เอา คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ ไปให้เพื่อนช่วยตอบแบบสอบถามนะคะจำนวน ยี่สิบ คนนะคะ เพื่อที่จะดูแนวโน้มแล้วก็ข้อมูลที่สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบฟอร์มที่สอง เวลาส่งงานอาจารย์นะคะ นักศึกษาก็ต้องเอา ยู อาร์ แอล เนี่ยที่เรา Copy แล้วก็สร้าง คิว อาร์ Code เนี่ยไปส่งในระบบของ e-learning นะคะ ก็คือส่งเป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าส่งเป็นลิงก์ หรือนักศึกษาสามารถที่จะใช้วิธีการแชร์นะคะ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน แล้วจากนั้นนะคะ ก็ไปที่อีเมลอาจารย์ พิมพ์อีเมลอาจารย์ด้วยนะคะ ก็คือ b e n j a p u k จุด j at n r i u dot a c dot t h แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ ฟอร์มนี้ก็จะถูกส่งไปให้อาจารย์ทางอีเมล at n r u แล้วอาจารย์ก็จะตรวจงานนะคะ ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการทำฟอร์มทั้งหมดสองฟอร์ม หมดเวลาวันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสาม ตอนห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เราก็เดี๋ยวมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ Google Form อีกรอบหนึ่งว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนถามไหมนะคะ อาจจะให้ส่งงานอีกที แล้วก็ดูรายละเอียดในวันที่ ยี่สิบสี่ อีกอีกรอบหนึ่งนะคะ